ถ้าเปต่อไม่รอแล้วรถขึ้นขวัญมาแล้วเป็นทางด้านตีน้อย PPT ครับผมโอ้โห
โอ้โห ก็จบไปอันดับที่ 5 นะสำหรับ Armory Gaming นะครับผม
โอ้
โอ้โห
โหเหลือจะเชื่อครับตอนนี้แล้วเป็น6 kill แล้วบ้างของ MiTH เมื่อสักครู่นี้ นี่ครับผมเอาเลยครับผม ซิกแซกฮะ
ไม่แน่ใจฮะแล้วตรงนี้ซิกแซกโกลเด้นแคท5 kill มาแล้วนะครับผม
ครับ
มีตองเคคนเดียวนะที่ยังไม่ได้ kill นะครับแต่ว่าออกจากการแข่งขันไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับ มาฮะตรงนี้แล้วโดนยิงมาจากเอ็มไอดันสุดดันมาแต่ยังยิงไม่น็อกดักแมนควักระเบิดแล้วปาใส่ตีน้อยซิกแซกขึ้นมาแล้วเป็นจูริโอกับทางด้าน Ezqelusia ช่วยกันปิด
พี่มีไฟลูกเดินเดี๋ยวไฟต้นไม้ให้ไฟไปต้นไม้
ผมแฟด
ออยระเบิดแล้วกูออยระเบิดแล้ว
เข้ารับเปล่าวะระวังนะ
รับอยู่แล้ว ภาคหนึ่ง
น็อกตัวหนึ่ง
ฟอกใส่เลย
เขาโดนวงเขาโดนวงไอตัวซ้ายโดนวง
ก็เลย
ขวาหน่อยดูหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สวย แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตรงนี้เล่นได้
ถอยกลับมาขวาตัวเป็ดถอยกลับมาตัวเป็ด
กำลัง
ไมเทสมีโอกาสได้แชมป์ในเกมนี้นะครับผมแต่ว่าเดเทที่ผมทายไว้ในเกมนี้เนี่ยการันตี top 3 แน่นอนนะ
ครับ
ถ้าวันนี้จันบอมเขามานะ ผมบอกเลยนะครับผม
การบอมเจเดเทเหรอ
ใช่ใช่
เจอเดเทเหรอครับเกมท้ายอ๋อครับ
ใช่ครับเกมสุดท้ายครับ
สุดยอดมากฮะ
แต่จาก AG คุณที่ 5 ก็โอเคอยู่นะ
มันก็ต้องโอเคแหละ
<laughs> วันนี้เลขตัวเดียวเกมเดียวเลยนะ
โอ้โห
ถ้าดูตรงนี้3ทีมยังไงครับเอมิเทสได้เปรียบสุดนะ เหลือผู้เล่น3คนนะครับผม
ครับผม ไม่นะ
เดเทศเหลือ2คน
แอนตาติกฟ็อกซี
เอาได้ฟ็อก4ครับผมอ๋อขอประทานอภัยฮะไม่เห็นในจอ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
4ใช่ไหม
สี่นี่ฮะสี่ครับ
โอเค4ครับมีเอจิคนเดียวนะที่
ยังไม่มีคิว
ยังไม่มีคิวแล้วถ้าไม่ท่าแหละเกมนี้แอนติฟ็อกหลุดจาก red zone แน่นอน
ถูกต้องฮะแล้ว
อันนี้ผมให้เลยเพราะว่าพาวเวอร์มูนเนี่ยไม่มีแต้ม
ให้อะไรฮะ ให้อะไร
ให้ว่าหลุดจาก red zone
อ๋อแล้วมาทีมฮะเวโรติก้าที่อยู่คนเดียวที่ห้องน้ำ
ครับผม
ระเบิดดักมากำลังจะเป็นช็อตสวยงามหรือเปล่าเวโรติก้าเวโรติก้าเป็นช็อตสวยงามของเวโรติก้าจริงๆด้วยท่านผู้ชมโอ้โห ไอคิวตรงนี้คือไม่ใช่ผมไม่ได้เรียกน้องว่าไอคิวนะคือ IQ 200ครับน้องชื่อคิวเหมือนกัน
ใช่ IQ 500 เลยอย่างที่ผมบอกครับผมจาก
โอ้โห
Charity มาที่หลายๆคนมองว่าอุ้ยเล่นไม่ไหวหรือเปล่าอะไรผมบอกเลยอันนี้เป็นหนึ่งใน S ของทีมเลยนะต้องมีครับ
ถึงแล้ว
เอารถมาห้องน้ำนะ
ต้องวัดใจแล้ว
อ๋อคือจะไปมาร์ค2แล้วรถปิดห้องน้ำใช่ไหม
ใช่
วงไม่ได้บีบเรามากนะ
ชนห้องน้ำเลยดีกว่าถ้าเงี้ย
ได้กูเคลียร์ไม้กูเคลียร์ไม้กูเคลียร์ไม้
เฮ้ย
โอ้โห
เยอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหไอสัตว์เนี่ยข้อเสียของรถคันเดียว
เมื่อกี้แม่งจะตายอยู่แล้วอ่ะคือมันเดินทิ้งไว้ใช่ปะ
หวยเอ้ย
มาเด็ดดีกว่าเด็ดดีกว่า
เหี้ยมเนี่ยที่อยู่หน้าห้องน้ำไอ้สัตว์
ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้อันเนี้ย
คือไอ้